สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เขตภัยพิบัติทั้งจังหวัด ผู้ว่าประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติทั้งจังหวัด เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม หกสี่ สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่นครศรีธรรมราช แม้ว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา ฝนจะหยุดตกทิ้งช่วงไปหลายชั่วโมง จนถึงเช้านี้ แต่ปริมาณน้ำป่าจำนวนมหาศาล ปริมาณการไหลสูงถึง สามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาที ที่หลากมาจากเทือกเขา หลวง ต้นน้ำ ท่าดี บ้านคีรีวงศ์ ตำบลกำโลน อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช หลากเข้าท่วมชุมชน เมืองนครศรีธรรมราช ตามการแจ้งเตือนของทางการ โดยช่วงเช้าวันนี้ ศูนย์ปฏิบัติการตรวจโควิด สิบเก้า เชิงรุก ในสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นศูนย์ปฏิบัติการชั่วคราวที่มีขนาดใหญ่ที่สุด อยู่ในสภาพถูกน้ำท่วมสูง ต้องปิดการตรวจโควิด สิบเก้า เป็นการชั่วคราว ขณะที่ชุมชนลุ่มต่ำในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชเช่น ชุมชนซอย นาวัด เขตเทศบาลนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นชุมชนใกล้เคียงกับคลองหน้าเมือง หรืออีกชื่อที่เรียกว่าคลองนครน้อย ถูกระดับน้ำเข้าท่วมสูง ขณะที่เทศบาลนครศรีธรรมราช ตั้งจุดเร่งระบายน้ำ ผ่านการบล็อกท่อ และสูบน้ำด้วยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ รวมทั้งการผลักดันด้วยเจ็ตไฟฟ้า เป็นไปได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากฝนทิ้งช่วงไปหลายชั่วโมง และภาวะน้ำทะเลหนุนเบาบางลง ส่วนการระบายน้ำในพื้นที่ซอยติดปัญหาจากขยะที่เข้าอุดตันท่อระบายน้ำ นางชะอ้อนคำปล้อง ชาวซอยนาวัดระบุว่าน้ำหลากเข้าท่วมชุมชนตั้งแต่กลางดึกช่วงเที่ยงคืนกว่า แม้ว่าฝนไม่ตกแต่ระดับน้ำยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เข้าใจว่าเป็นน้ำป่า ตามการแจ้งของเจ้าหน้าที่ โชคดีที่เก็บข้าวของได้ทัน ไปซื้ออิฐซื้ออุปกรณ์มาเตรียมรับมือ ยกสิ่งของให้พ้นน้ำ ปีนี้ฤดูฝนตกในช่วงน้ำมา แต่เมื่อเทียบกับปีก่อน ปีนี้น้ำจะน้อยกว่า ด้านนายไกรสร วิสิทธิ์วงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชมีประกาศ ให้จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอ เพื่อยกระดับการช่วยเหลือต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ